สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมน้ำดอกไม้กันนะคะ ส่วนประกอบง่ายๆมีแค่ห้าอย่างนะคะ ก็คือมีน้ำเปล่า มีน้ำตาล แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ผสมแป้งทั้งสามตัวเข้าไปด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ไปต้มกับน้ำตาลนะคะ พอเราได้น้ำร้อนมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ระหว่างที่เรารอ น้ำเชื่อมอุ่นนะคะ เราก็นวดแป้งตัวนี้รอไปนะคะ คนแค่ให้ตัวแป้งเข้ากันนะคะ เราคนแป้งให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ พอน้ำเชื่อมอุ่นนะคะ เราก็ค่อยๆเทตัวน้ำเชื่อมลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปให้หมดเลยนะคะ ระหว่างที่เราทำแป้งอยู่เนี่ยค่ะ เราจะต้องนึ่งตัวพิมพ์อะค่ะ ให้ร้อนไว้นะคะ เวลาใส่ขนมเข้าไปอะค่ะ ขนมจะจะขึ้นฟูดีค่ะ พอตัวแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำมากรองนะคะ เพราะว่าตัวบางทีอาจจะมีเศษอะไรอยู่ในแป้งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ กรองสักหนึ่งครั้ง ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ หยดสีลงไปตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะทำกี่สีนะคะ สีเนี่ยให้ใส่ให้ใส่ทีละน้อยนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งมาแล้วอะค่ะ สีมันก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึง ระหว่างที่เรารอแป้งใช่ไหมคะ ตอนตอนที่เรานวดแป้งอยู่อะค่ะ เราจะต้องนึ่งพิมพ์รอไว้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหยอดขนมกันได้เลยนะคะ หยอดเสร็จแล้วเราก็นึ่งขนมไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อ่าขนมครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขนมจะเป็นยังไง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ อ่านำออกจาก ซึ้งนะคะ แล้วก็ไปตั้งให้เย็นนะคะ เราก็จะได้ขนมประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอให้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ทำอะค่ะ ปัญหาก็คือจะมีนิดหน่อย เพราะว่า ดูจากหน้าขนมแล้วเนี่ยค่ะ เราใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัวไฟเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการที่ ให้หน้าขนมเราเป็นแบบไหนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า หน้าของขนมอะค่ะจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าไฟของแต่ละบ้านนะคะ ว่าความแรงของไฟอะค่ะเราจะต้องรู้ เตาของเราด้วยนะคะ พอดีว่าที่บ้านเพิ่งเปลี่ยน ตัวถังก๊าซมาใหม่อะค่ะ แล้วทีนี้มันยังปรับไฟไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขนมเย็นแล้วนะคะ เราก็ มาแคะขนมออกจากถ้วยกันนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็น ไม้จิ้มฟันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ขนมสีสันน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ อร่อยด้วยนะคะ ไว้ทานกับชาหรือว่าเป็นของฝากจัดกระเช้า อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นขนมที่มีส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทดลองทำดูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าขนมที่เราทำออกมาแล้วอะค่ะว่า มีความเหนียวนุ่มน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ นี่จะได้ประมาณนี้นะคะ